ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการช่อง
เราศรัทธา
YouTube ข่าว channel thailand นะครับ
องค์หลวงพ่อ สำหรับเราเป็นมนุษย์
สำหรับในวันนี้นะครับณตอนนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ที่
ซึ่งไม่ลืม
วัดไร่ขิงนะครับ
ดอกไม้ธูป
จังหวัดนครปฐมนะครับ เราจะมาติดตามประเด็นข่าวนะครับ อดีตท่านเจ้าอาวาสนะครับ และตอนนี้นะครับเราจะให้ทุกท่านนะครับชมภาพบรรยากาศภายในวัดก่อนนะครับ
การจัดทำ
ซึ่งณตอนนี้นะครับยังไม่มีการแถลงข่าวออกมาใดๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ บ่อปลาคาร์ฟนะครับจะมีการให้อาหาร น้องปลาคาร์ฟนะครับ จะมีจุดจำหน่ายนะครับ ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม
เอาไว้ ว่า คือเป็นทางการเดินทางเข้าสู่บุญ
ท่านใดนะครับที่มานะครับ เดินทางมาวัดไร่ขิงนะครับ ก็เรียนเชิญเข้ามาได้นะครับ มาณจุดตรงนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม
แต่ก็ตามใน พื้นที่
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นท่าเรือนะครับ
ไร่ขิงจังหวัดนครปฐมก็ดีชาวจังหวัดนครปฐมก็ดี
วัดไร่ขิงนะครับ นี่นะคือภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราที่ไม่เสื่อมคลาย นั่นคือองค์หลวงพ่อ พระประธานประมาธิไทย
นี่นะครับ
พระประธานประมาธิไทยสมัยสุโขทัยเรามีหลวงพ่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
นี่นะครับก็ จะมีนะครับ
สิ่งนี้
รูปปั้น
เราขาดไม่ได้
สัตว์นะครับสิบสองนะกษัตริย์สิบสองราศีนะครับ
ถึงเวลา นึกถึงหลวงพ่อจะต้องมาปิดทองมากราบไหว้มาบูชาสักการะ
นี่นะครับ
เราก็ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนทอง
ท่านผู้ชมครับ ที่เห็น ต่อหน้านี้นะครับเป็น
ดอกไม้ธูปเทียนทอง
อาคารนะครับบรมครูพ่อแก่นะครับ
จุดเดียวที่เดียว
หรือสามบรมครูนะครับ
ต่อไปนี้
ภายในวัด
ก็จะเข้าไปสู่
นะครับ วัดไร่ขิงนะครับ
การ ทำบุญกับหลวงพ่อวัดไร่
ท่านใดนะครับที่เห็นภาพบารมีพ่อแก่พ่อปู่ฤาษีนะครับทั้งร้อยแปดพระองค์นะครับ
ตั้งใจจะทำบุญอะไรก็เพียง จะทำกรรมฐานที่อยู่ใน
ขอบารมีของพ่อนะครับ
รอบๆพระอุโบสถ
จงช่วยอวยพรนะครับผู้ชมนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ทำแล้วก็ตั้งใจ ทำซึ่งความดีครอบครัวเรา
คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะพ่อนะ
คนอื่นไม่ต้องไปต้องแวะคิด
วันนี้ลูกหลานมาขอบันทึกเทปมาถ่ายทำนะพ่อนะ
คิดอย่างเดียวว่าเรา ชาวพุทธ ที่มีสิ่งยึดเหนี่ยว
นี่นะครับท่านผู้ชม
ใจอันมั่นคง
ซึ่งไม่ว่าการกระทำนะครับของอดีตท่านเจ้าอาวาสจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้นะครับ แต่ขอให้เอาปัจจุบันอะไรประจำวันนะครับ นำมายึดมั่นดีกว่าครับ เรา